สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Survivalcraft 2 แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดยากที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด hard นะ ผมก็จะเล่นเป็นตัวละครผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราโดนทิ้งมาที่นี่นะครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกภาคเลยเนี่ย ภาคหนึ่งก็โดนทิ้งนะครับ ภาคสองก็โดนทิ้งไว้กลางเกาะนะ และเรือที่มันทิ้งเรานี่มันเป็นใครเนี่ย ใครเป็นคนสั่งมา อยากจะรู้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รู้สึกเริ่มเย็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีตรงนี้มันมีหิมะนะ เราก็ได้ปลาติดตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะกินก่อน นี่ เอาไว้แก้หิวนะครับ เราอิ่มแล้ว เจอควายด้วย ควายตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย อยากกินเนื้อควายได้ปะโอเค ตัดไม้ก่อนนะครับ เอามือตัดไม้ โอ้โห คนบ้าอะไรเอามือตัดไม้เนี่ย โอ้ไม่เจ็บหรอถามจริง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นโหมดยากซะด้วยนะครับ โอเค ผมคิดว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยมีข้อดีในเรื่องของความพริ้วนะครับ แต่ว่าในค่า status แบบของความแบบความแข็งแกร่งอะไรอย่างงี้นะครับ ก็อาจจะสู้ผู้ชายไม่ได้นะ คิดว่างั้นนะครับ แล้วทำไมมันตัดไม้โคตรนานเลยเนี่ย โอ้โหแปลกๆนะครับ มีน้องหมีด้วยหวัดดีน้องหมี เอ้ย มันจะทำอะไรแล้ววะโอ้ยมองหน้า มีมองหน้าด้วย ไปแล้ว โอ้โห โอเค ไม่ตามมาใช่ไหมน้องหมี อาชูแวบถ้าแบบฝนตกเนี่ยเราต้องระวังให้ดีนะครับ มันก็จะทำให้เราป่วยนะ เวลาเราโดนน้ำฝนอะไรอย่างงี้นะครับ คือผมคิดว่าเกมนี้มันแบบยังไงนะ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสมจริงเลย คือมันดูเรียลดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับอาชูแวบขาไม้แป๊บนึง นี่ โอ้โหทำโต๊ะคราฟก่อนนะครับ เราได้โต๊ะคราฟมาแล้วชูแวบนี่ได้ไม้มาแล้วนะครับ อ่ะ มา ครับ เอาไม่ได้เหรอ อ๋อ เหมือนต้องทำแบบขวานหินก่อนนะครับ คือเราต้องไปขุดหินมาอย่างงี้เหรอ คือเราคราฟขวานไม้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม คือภาคที่หนึ่งมันยังทำได้นะครับ เราทำขวานไม้อะไรอย่างงี้นะ แต่ภาคนี้ทำไม่ได้นะครับ ผมก็แบบไปศึกษามาแบบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเล่นเองนะครับ โอเค โอ้โห ผมก็ยังไม่ได้ลองโหมด easy เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันคราฟได้ปกติหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมต้องไปลองดูนะครับ โอเค ก็ถือว่าเล่นยากเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนเราแบบโดนจำกัดความสามารถอะไรอย่างงี้นะ โอเคครับหวัดดีเจ้าควายเจ้าควายมองหน้าเราแล้ว พยายามอย่าไปตีน้องวัวนะครับ คือน้องควายเนี่ย แกแบบดูแลน้องวัวอยู่นะครับหวัดดีน้องวัว น่ารักเชียวนะเรา เฮ้ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยมีหลุมศพด้วย เดี๋ยวผมจะไปขุดหลุมศพนะครับ ไม่รู้ว่าหลุมศพใครนะ เฮ้ยหลุมศพปริศนาบนเกาะร้าง แล้วดูฝนตกด้วยบรรยากาศหลอนๆนะเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นหลุมศพใครนะครับ โอ้ my god เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ฝนตกนะ อย่างที่บอกนะครับ พยายามอย่าให้ตัวเองโดนฝนนะครับเอาจริง เฮ้ย โอ้โห มีคบเพลิงให้เรานะครับ นี่คือโคตรดีเลยนะ เอาแล้ว โอเคครับ มันก็จะทำให้ผมแบบเอาชีวิตรอดในช่วงเวลากลางคืนได้นะครับ เฮ้ยไหวปะเนี่ย ไม่นะ ผมต้องการความอบอุ่นนะครับ คือเราต้องทำตัวเองให้อุ่นนะ เดี๋ยวผมจะไปที่ไหนกันดีเนี่ย ชิบหายแล้วไง มาถึงนี้ได้ไหม เอาง่ายๆนะครับ พยายามไปที่แบบทะเลทรายอะไรอย่างงี้นะ มันก็จะง่ายที่สุดนะครับ หรือว่าในบริเวณที่แบบ มันดูแบบแห้งแล้งนะครับ มันก็จะช่วยได้นะ เพราะว่ามันมีอุณหภูมิที่อุ่นนะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง เฮ้ยโล่งใจแล้ว โอ้ยฟ้าผ่า โอ้ยฝนฟ้าคะนอง ธรรมชาติลงโทษแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอาเหมือนจะรู้สึกป่วยเลยนะครับ เหมือนน่าจะวูบเลยนะ รู้สึกไม่สบาย ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว โอเค หวัดดี วันนี้น้องควาย โอ้ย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 เราเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยไม่ไหวนะ ผมว่าเราก็ต้องตบ เอ้ยไม่ใช่ดิ ก็ต้องหลบแบบใต้ต้นไม้อยู่ดีนะครับ ไม่งานนี้ไม่ได้นะครับ สวัสดีน้องควาย ผมจะไม่พยายามตีน้องควายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวน้องไล่ขวิดเรานะ เดี๋ยวเราตุย แล้วดูมองหน้าดิท่านผู้ชม หวัดดี ฮิฮิ โอ้โห ฟ้าผ่า เฮ้ย น่ากลัวมากเลย ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนนี้เราจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเค ผมว่าผมต้องทำบ้านบนต้นไม้แล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรอะ เหมือนจะวูบเลย Get warm คือเราต้องการความอบอุ่นนะครับ ตอนนี้นะ อุ้ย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 ไม่สบายนะไง เอาเลยครับท่านผู้ชม ทุกอย่างเริ่มส่งผลแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราไม่สบายใหญ่แล้ว เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห แค่นี้ไม่สบายแล้วเหรอ ทำไมร่างกายแบบ โอ้โห เป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ ไม่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ คือมันเล่นยากตรงนี้นะครับ คือเราทำอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็ป่วยแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห คือแบบเล่นโคตรยากนะครับเกมนี้นะ นั่นไง เริ่มป่วยแล้ว โอ้ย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 ไม่สบาย โอ้ย โอเคครับ ไม่รู้ว่าคบเพลิงมันจะได้ผลหรือเปล่านะ ผมต้องทำบ้านแบบนี้เอาไว้นะครับ เผื่อกลางคืนนี่มันจะมีมนุษย์หมาป่ามานะครับ ไม่ใช่ดิ พวกหมาป่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค รู้สึกไม่สบาย จะรอดปะเนี่ย slow down ช้าลง รีบไหวปะ อุ้ย โอ้โหยไม่สบาย ไม่นะท่านผู้ชม อันนี้ผมจะตายปะเนี่ย เอา เฮ้ย เดินช้าด้วย คืออะไรอะลุกไม่ได้หรอ Standing up Raise the wire เอาไม่นะ โอ้สุสานใครไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นสุสานตัวเองหรือเปล่านะครับ โอ้โห โอเค คือไปไหนแทบไม่รอดเลยนะครับ มีวันดีน้องวัว เอาตี โอเค เดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปั๊บ โอ้ย น้องควายไปแล้ว เอ้ย ไม่นะ เอ้ย หนีแทบไม่ทันด้วย เอ้ย โอ้ย เรียบร้อยนะครับ <laughs> คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ คือแบบ ผมว่าแบบเราก็น่าจะไม่รอดอยู่แล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.